เกละกาเอามากิน
คิดว่าไปกินที่ร้านอาหารก็จะบอกว่าปิดประตูก่อน
เอินหาป้าดาป้า
ไม่ให้ปิด อันนี้เจาะจงเลยนะนี่
หมีบอกว่าย่า
พิเศษหัวให้ย่า
อืมหัวให้ย่ามันบอก รู้เลยหลานก็ได้
ป้ามากินนาเดียกะ ป้าก็เอาเงินให้ห้าสิบบาทก็ซื้อ
โอ้ยมันปืน
ลูกชิ้นซื้อไปสั่งกินซื้อ หมึกย่างหมึกเยิ้งกินละ
ปลาหมึก โอ้โหย่าอย่าเพิ่ง
ย่
มี
สิ
ามา
ตัวใหญ่มาก้
โอ เปิดมาก็เอาเลยเหรอ
คำเอิ้นว่ากินปลาเนี่ยย่าล้มล้มกับเฝ้าลูกมันมา
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
เป้าลูก
ตอนนี้นะคะ
มามา
ถ้าล้มนี่ก็เฝ้าลูกเฝ้าอันนี้ขนาดเลย
มันมี
ผู้ใหญ่
แม่น
ตัดเล็บแล้วดีใจ
ใจดีเลี้ยงปลาเผานะคะ วันนี้นะคะ
ถ้าเป็นเนื้อถ้าเป็น
ป้าป้าป้า
ป้าอ๋อป้าผู้ใหญ่ใจดี
ก้อยเนื้อล่ะ ผู้ใหญ่ใจดี
ป้านะคะ
ป้าแตน
ป้าแตนเลี้ยงนะคะ วันนี้ปลาเผานะคะ
ให้คนเฝ้านา
ให้คนเฝ้านากินปลากันนะคะโอ้โห
ก็คือสามสี่คนเราเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
กิน
เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะ
เธอก็ได้ช่วงหลังมา
ลองมันถือ
แม่ดาก็อยู่ทางด้านหน้านะคะกำลังว่าจะปิดประตู
ผสมกันก็ได้
บอเอา
ได้ยินเสียงว่าแม่ดา
ไม่เอามันเผ็ด
มันเป็นเพลอ
แม่ดา
มันอันนั้นไอ้บีมันมากเผ็ด
น้องหมิวไปตามนะคะเมื่อกี้นี้
อ๋อ
ไม่เป็นไปไหนเลยยะ
อ๋อข้าวจี้ทำพยาเข้า ไปซื้อเอง ไปล้างมือไปกล้องก็อยู่สูงส่งมาลงตรงจะได้เผินก็ได้แม่ดา
อุ้ย มุมสูงนะ
อยากกินเค้กน้ำเหนียวมันไม่ได้
เจ้ากินจำอันนี้
เออเขาก็เลยจำอันนี้อ๋อ
อืมอย่าเพิ่งมาคอเคลียร์ติล่ะโอ้
ได้ขึ้นไปก่อนเด้อ
เราจี
ข้าวจี่ใบเตย ใบเตยหรืออะไรบ่
ไม่เตย
ป้าก็ซื้อปลาเผามาสู่น้องน้ำมนต์กินคือกันคนละโต
บอ
หิวแห้งเลยนะ
เอาไปหุงข้าวเข้าไปเข้ามันอยู่
หิวแห้งหิวแห้งหิวแห้ง
หุงข้าวไว้ให้น้องน้ำมนต์
ไป รับเด็กแล้วก็ไปโลตัสแล้วก็ไปตลาด
มา
เขาเรียกกันบ้านอะไรมันเนาะ
ปลาตัวใหญ่มาก
อืมโรตัส
ถูกใจย่าอาทิเลย
ถูกใจเลย
อืมเนื้อปลา
เนื้อตรงหัวกับเนื้อตรงตัวมันต่างกันยังไง
ไม่รู้เหมือนกันแต่หัวมันแซ่บ
หัวมันใช่
ถ้าเป็นหัวปลารสแล้วก็
โอ้ หัวปลารสสิ
คืออะไร
ร้อยหัวก็
ปลารสไม่มีหัว
ร้อยหัวก็ไม่อิ่ม
หัวปลารสเบนมาแหลมๆอ่ะ
อืม
อ๋อ
ปลาลดแล้ว
บ่าวมืดได้ชอบแกล้งย่าบอกว่าเอาหัวปลารสนี้ไว้ให้ย่า
<laughs>
นี่แหละถึงอยู่กับป้าแตน
กินได้กินปลาบ่
ได้กินปลา
กินปลา
มาค่ะ เอฟ ซี มามามาอุ้ย ตุ้มโฮมยามแลงนะคะ
อึด อึดโอ้ยช่วงติ๊กเธอ
กินนี่กันแล้ว
กินเลย
บอกอนาเดียซื้อไอ้ข้าวมันไก่ซื้ออะไรอันเป็นกล่องอ่ะค่อยบ่หิว
อืม
เลยซื้อไอ้ซื้อทางกับปลาหมึกเนาะปลาหมึกย่างกับเบิดตับห้าสิบบาท
โอ้นี่ไงนี่ไงขิงขิงขิง
กินใส่เข้าไปเข้าไปพะยำขาดเนี่ยล่ะห่าวใส่ได้
กินแล้ว อ๋อเพิ่นบอกว่าให้กินขิงเด้อดีต่ออะอะไรนะ
บ่
เออดีต่อไต
ตอนอันนี้
ไอ้ปอด
อืมกินขิงค่ะ
อืม
น้ำขิงไงป้าดาเจ้าเจ้าก็เจ้าก็ซื้อขิงสดมาแล้วเจ้าก็ต้ม
เออแต่
ก็ต้มแล้วก็ต้มใส่กาอะไรแล้วก็กินน้ำร้อนน้ำอันนี้
นั่นแหละเอฟซีบอกว่าแบบนั้นแหละ เอฟ ซี บอกว่าให้ซื้อขิงมานะไม่ได้
แล้วก็ทำเป็นแว่นแว่นแว่นแล้วก็ต้ม
แล้วก็เอามาต้ม
ก็กินน้ำขิง
ต้มแล้วก็กินน้ำขิงเออแต่ว่าน้อยยาสมัยอยู่ครัวเก่าในเอฟ
อืม
ซี ส่งขิงขิงผงมาให้น่ะเนาะ
อืม
จักมันเก็บไปไว้ที่เลยแล้ว
ไม่เคยเห็น
อืม
เคยเห็นแต่
เก็บไปหิมแล้วล่ะไป
เออ
ขิงหัว
โคอยู่ตะพนได้ไม่เป็นโคนี่นะ
แม้นขั้วตะพุนนะ
อือ ปุ๊บชาติใดแล้วชาติใดแล้ว
สมัยนั้น
อืม
ทิ้งหมดแล้ว
เบื่อ
มันเป็นโคเหรอ
แล้วเขายังอยู่
สมัยไหน
ปหกผู
เนอะ
สมัยนั่นอันนี้เจียวหวานเนาะ
สมัยนั้น อืม
อืม
สี่ปีอยู่นะ
เจ้ากัน
อืม
เออ
อ้ำ เอฟ ซี
อืม
อืม
วันนี้พูดได้ตามคลิปนี้ละมั้ง <laughs> อย่าปังเลยเห็นไหมคลิปนั้นปล่อยก่อนคอยห้าพัน
มา
ลืมนะ
คลิปที่วัด
คลิปไปวัดนั่นแล้วเขามันคือเฮาการปล่อยคลิปอยากให้คนเบิ่งอ่ะที่จริงอ่ะนะเฮาต้องชั่วโมงนึงปล่อยครั้งนึงถ้าเฮาปล่อยถี่ๆ
อืม
เอฟ ซี เขาสิเบิ่งบ่ทัน
อืม
ยอดมันก็เลยบ่ขึ้น
นะมันได้แต่คลิปเดียวจวดเนี่ยมันจนเถงเนาะ
ก็นั่นแหละคือแบบว่าเฮา
ได้แต่คลิปย่านเดียวนะพวกก็ลงไม่ได้
เราเว้น เราเว้นระยะนานไง
อืมเขาก็เลยเข้าไปดู
เอฟ ซี เขาก็จะ อยากจะคอยดูว่าเอ๊ะหายไปไหนนะทำอะไรกันนะ
คนก็ไม่ขึ้นไลฟ์อะไรด้วยเมื่อเช้าเนี่ยนะ
อืม
เขายังถามว่าเขาไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดอะ
อืม
ถ้าเมื่อเช้านี้ยาไปวัดอยู่บ่
ไปเอาไปวัดนั่นแหล้ว
เศร้าไดเดี๋ยวนี้หมายถึงว่าไปงานอันโป่งอันนี้น้ำเดียวอยู่ได
อืมกลับไปน้ำเดียว
มันก็บ่เช้าแล้วเนาะมันก็ทิ้งแล้วมันแม่นบ่เจ้าไป
เออแต่หมายถึงว่าฮอดเที่ยงแต่หมู่ข้อยบ่ทันมีคลิปไง
อืม
อืม
หมู่ข้อยบ่ทันได้
เทียงก็ยังไม่ได้เพื่อได้คลิป
ได้คลิปไงก็เลย
อืม
เอฟซีเขาก็เลย
ของคอยได้ก่อน
เอฟ ซี ก็เลยเบิ่งไง
ถามว่าไอ้เพื่อคือสาวก็ไม่เห็นเพื่อนขึ้นไลฟ์ถามดาด้าทำไมไม่ไม่เห็นดาด้าดาด้าเป็นอะไร
น้ำจิ้มข้าวมันไก่
เอาค่อยขึ้นหลายอยู่แล้วมื้อเช้าเนี่ย
เอฟซีคน
ก่อนค่อยขึ้นอ่ะใจไม่ขึ้น
อืมอืมแม่ค่อยขึ้นที่หลัง
อืมสองค่อยขึ้นนะยังไม่ได้เพิ่มขึ้นไปไทย
เขาบ่เห็น
ปกติ
บ้านก็ไม่ได้ขึ้น
ปกติแม่ดาเจอขึ้นหรือเปล่า
ไปไทยบ้านแล้วก็เสือ อืม
ค่อยขึ้นอยู่นะค่อยขึ้นสาย
ขึ้นสายประดามันจนลงมาจะไปหาเก็บเห็ดแล้ว
อืม
อือหือ
กินเบิ้ลเร็วทั้งนอกหูเนาะ
อืม
กินโตแน่
เขายังไลฟ์อยู่หลังก็เห็น ตีจะมาก็ยังคู่มาเยอะ อ้าวยังคู่มา
เจอกันคุณ
เอ้า
อืม
ไม่น่าเขาก็คือเจ้านะ
เออ
เออเห็นจากกระสุนแล้วก็ย่างเราเราเราเอ้า
เออ
ยาโคเข้ามาเพ้อพี่หันไปเอ้าแม่ด่าตัวนี้
นั่นแหละ เออว่าเอายังคู่ไปไปเผือสิเนาะ
เสื้อฉันฝุ่นก็เอาสีแสดสีส้มสีเหลือง
เมื่อทัตตัวเดียวนั้นหมดร้านนะ
อีหลีค่ะ
ไม่มีสิทธิ์เลือกอืม
เมื่อไปซื้อค่ะ
อืม
ไม่ใช่ของพระเหรอแล้วเอามาใส่
อันนั้นก็เขาว่าว่าอันนั้นก็
บ่ละ สีส้มไม่เอาสีส้มส้ม
อ๋อ
ของกรมทางหลวง
อันนั้นก็จนเก่าแล้ว
มันเริ่มไม่เอาไผ่ข้าวกิน
ค้างร้านบ่
อืม
<laughs>
อู้อร่อยอร่อยสุดยอดเลย
กินอีกอยู่บอกเขาแรงก็กินแล้ว
อืมอิ่มแล้ว
แต่คอยได้กิน
เดี๋ยวนะ เราไปกินกับสามีว่ะ
อืม
แล้วสามีงอม
ถ้าเขาทำกับข้าวเราต้องกินนะ
นี่ก็ตัวโอนในเลยงำผู แล้วอดก็อดไม่ได้
อดพะไน
ยันผัวเบา
ว่าสิบ่ ว่าสิบ่กินก็กินจักหน่อย
ผมไม่กิน
มันจะเสียเจอผัว
ไม่เป็นไรครับเรา
ทีนี้เราก็ต้องไปกินกับเจ้าจะมีอีกเนาะ
อืม อันนี้กินให้อิ่มแล้ว
เมื่อกินเพราะว่าอ้าว
เอ้า
เลย
เพราะว่า
ถามไอ้หมิวเนี่ย คำบอกคำข้อยบ่กินนักกะท่าข้อยอยู่หั่นนะจนข้อยเฮ็ดเวียกแล้วพุ่นนะ
พอกลับมาเราบอกว่าไม่กินก็ไม่กินตามดิ
อืม อืม
อืม
บอก
เออ
เราก็งอกแล้วเราก็เฮ็ดเพ้อๆ
เออ ไปได้กินนะเจ๊
อืม
อืมปุ๊เอาพริกใส่ปุ๊
กินเหล่าดีใจแน่
เอาพริกใส่อร่อยมาก
อื ม
ถ้ากินก็ดีใจ
คืออะไรอ่ะ
อืม
หือ
อืม
พริกใส่อร่อยมากเลย
ปลาจ๋า
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย อืมน่ะน่ะตามมันน่ะแม่ประดา
อืมตับมันสุกอยู่บ่
เฮ้
สุกเบิดเด้อ
เฮ้
กินได้เบิดสุกเบิด
อืมไม่ชอบกินนะ
โอ้ยตับมันนี่แหละอร่อยนะ
ปาด
บ่
เอาไหมมิว
หลายแท้มกกินนะ
คอยเนี่ยชอบกินตับมันนะ
บ่เคยกินจักเทื่อ
อืม ก็หาหัวป่ามีน้ำ
ตับปลา
ตับปลานี่แหละ
น้ำมันตับปลา
อืม
มันตับปลา
อย่าพูดได้ไหมรู้สึกรสชาติตอนโดนหลอกให้กินมันเข้ามา
ผมผมอ่ะ
มันมันฝาดฝาด
มันไม่ขมมันแซ่บ
แซ่บ
อืม
แล้วมันยังมีสุกค่ะกระดองค่ะมันสุกค่ะมันจะแข็งแข็ง นะคะ ตับปลาอร่อย
มาเด้อ คนกำลังเดินทาง กินปลาเผานะจ๊ะ กินปลาเผานะจ๊ะ อยู่ว่าคนกำลังเดิน
กล้องไม่ได้เห็นแค่ย่าคนเดียวเหรอ
เขากำลังเดินทางมาบอก
แล้วก็เดินทางมาตีหนึ่ง ประมาณตีหนึ่งตีสองพุนละเสือว่า
เหนื่อยนะ
อืม มันไกลมันไม่ได้คือ บุรีรัมย์
ลิ้นนะ
แล้วลุงเผื่อได้ขับรถเปลี่ยนราศีบอก
อืมของมืด
เมื่อเด้
อืม
ป้าคือบ่มืดแต่นำ เป็นเดียวครับ
ถ้าก็เปลี่ยนบ่เปลี่ยนนะลุงค่ะ
อืม
ถ้าเราบ่เมื่อยอีหลีเราเราเปลี่ยน
อะไร
เราจะต่อคลิปนะ
ต่อคลิปตอนซื้อบ่
แม่น อืมแซ่บๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะโอ้แบ่งฮอตเกาเนาะสิ
สบายสบาย
สู้ของกันเลย
ไม่ดากับแปดพอดี
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ของของย่าก็แปดหลัก
เออเดี๋ยวให้ถ่ายก่อนปล่อยให้เกา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจอยู่ด้วยกันห้านาทีขึ้นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนเฝ้านาด้วยนะคะ
แซ่บ